อันดับที่ 10 เธียรี่ อองรี ราชาแห่งไฮเบอรี คือกองหน้าที่มีความเร็วและความสง่างามในคราวเดียวกัน เขาเปลี่ยนอาร์เซนอลจากทีมรองบ่อนให้กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลไร้พ่าย และเป็นหัวใจในทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 1998 และยูโร 2000 ความสามารถเด่นของเขาคือการเลี้ยงบอลทะลุแนวรับด้วยความเร็วสูง การจบสกอร์ที่แม่นยำทำเท้าซ้าย และการสร้างโอกาสให้เพื่อน รางวัลส่วนตัวที่เขาได้รับคือรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีก 4 สมัย และรองเท้าทองคำยุโรป 2 สมัย เขาพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีก 2 สมัย FA คัพ 3 สมัย และแชมป์โลกกับยูโรกับฝรั่งเศส อันดับที่ 9 อลัน เชียเรอร์ กัปตันนิวคาสเซิล เขาคือกองหน้าที่เป็นตำนานของความทุ่มเทและความสม่ำเสมอ เขาคือหัวใจของ Blackburn Rovers ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก 1994-1995 และเป็นสัญลักษณ์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่รักเขาราวกับเทพเจ้า ความสามารถเด่นคือการยืนตำแหน่งในเขตโทษที่สมบูรณ์แบบ การโหม่งที่ทรงพลัง การยิงด้วยเท้าทั้งสองข้าง และความเป็นผู้นำที่แท้จริง รางวัลส่วนตัวคือดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 3 สมัยติด 1994-1997 และรองเท้าทองคำยุโรป 1 สมัย เขาพาแบล็กเบิร์นคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ 81 ปี และแม้จะไม่เคยได้แชมป์ใหญ่กับนิวคาสเซิล แต่ความรักจากแฟนบอล และการเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกคือเครื่องพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่แค่กองหน้า แต่คือตำนานที่เดินได้